เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง โรคระบาด ทันธรรมชาติที่ยังไม่อาจเอาชนะ ปกติเวลานึกถึงข้าศึกที่น่ากลัวเนี่ย คนจะนึกถึง ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปก็นักเลงดูโอ้โหกล้ามโตตาขวางรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะชกเอาเลยใช่ไหม มาทำอันตรายเราหรือว่าเป็นโจรมาปล้น ถ้าเป็นประเทศก็คงคิดว่าเป็นทหารข้าศึกเนี่ยยกทัพมาบุกมาตีซึ่งมันก็น่ากลัวจริงๆ แต่ไม่น่าเชื่อว่า ข้าศึกที่น่ากลัวของมนุษยชาติในแง่เชิงกายภาพนะคือเป็นภัยต่อร่างกายเรื่องกิเลสเป็นภัยต่อจิตใจไม่ต้องพูดถึงอันนั้นเนี่ยอยู่ในใจทุกคนหมดแล้วโจมตีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่เอาทางด้านร่างกายเนี่ย ที่น่ากลัวยิ่งกว่าข้าศึกทั้งหลายทางกายภาพเหล่านี้เนี่ย จริงๆกลับเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเป็นเชื้อโรคตัวเล็กๆบางกรณีก็เป็นไวรัสยิ่งตัวเล็กจิ๋วเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลย โจมตีแต่ละทีแล้วก็ สร้างความเสียหายอย่างไม่น่าเชื่อ เอายกตัวอย่างที่เราเอง มักจะเคยได้ยินกัน เรารู้ว่าอาณาจักรมองโกลเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกมีอาณาเขตกว้างขวางมากตั้งแต่เกาหลีจีนมองโกเลียรัสเซียตะวันออกกลางตีไปถึงกลางทวีปยุโรปเลยเนี่ย ไม่เคยมีอาณาจักรอื่นในประวัติศาสตร์ใดจะสามารถเทียบเคียงได้ แต่รู้ไหมเอ่ยตัวสกัด และลดทอนอานุภาพของอาณาจักรมองโกลที่สำคัญยิ่งเนี่ยคืออะไร กาฬโรค คือในช่วงที่มองโกลกำลังปกครองจีนอยู่นั่นเองเกิดกาฬโรคระบาด ทบทวนนิดนึงนะพูดกาฬโรคเราก็คงคุ้นๆอยู่เคยได้ยินชื่อนี้ถามมันคือโรคติดต่ออะไรเอ่ย คือโรคติดต่อจากเชื้อโรคที่อาศัยอยู่บนตัวหมัด ที่อาศัยอยู่บนตัวหนูอีกทีไงหนูมันก็จะมีหมัดอาศัยอยู่บนตัวมันแล้วกาฬโรคมันก็ติดไปกับหมัดงั้นที่ไหนหนูระบาดไปถึง ตัวหมัดที่ไปกับหนูมันก็พาเชื้อโรคไปด้วยมันก็ระบาดไปอย่างรวดเร็วเลยกระจายเพราะหนูมันเก่งนะโอ้โหซอกซอนไปตามที่ต่างๆแล้วหมัดมันก็กระโดดจากหนูตัวนึงไปอีกตัวนึงได้ด้วยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันปั๊บมันกระโดดปุ๊บเลยเนี่ย แล้วก็พาเชื้อโรคกระจายไปอย่างกว้างขวาง เชื่อไหมเอ่ยว่าแค่สี่ปีนะ สี่ปีเท่านั้นเอง ที่เกิด โรคระบาดกาฬโรคในประเทศจีน เนื่องจากอาณาจักรมองโกลกว้างขวางมากทำให้มีเส้นทางการค้าระหว่างจีนตะวันออกกลางไปถึงแอฟริกาไปถึงยุโรปไปกันทั่วเลย โรคระบาดก็ไปด้วย ถ้าเทียบประเทศไทยก็ประมาณราวๆสัก ช่วงปลายของกรุงสุโขทัย คนจีนตายไปครึ่งประเทศ เราลองคิดดูนะ ตายไปครึ่งประเทศเลยนะ สงครามโลกที่ว่าโหดๆเนี่ย ทหารเยอรมันที่ว่าตายเยอะๆเนี่ยนะ มันก็อย่างมากสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็ถือว่าเยอะมากแล้ว แต่ถูกเชื้อโรคตัวเล็กๆโจมตีทีเดียวตายไปครึ่งประเทศนะ ยุโรปตายไปยี่สิบห้าล้านคน แล้วในยุคนั้นคนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ ในแอฟริกาตายไปสิบล้าน ทั้งที่ตอนนั้นแอฟริกามีประชากรแค่แปดสิบล้านเอง ปัจจุบันแอฟริกามีพันกว่าล้านคนนะ ถ้าเทียบสัดส่วนเดียวกันแล้วก็เท่ากับว่าถ้าเกิดอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนป่วยตายในแอฟริกาไปร้อยกว่าล้านคน เราคิดว่าเรื่องใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้กำลังกลัวอีโบลากันใช่ไหมเอ่ย บอกว่าในวิแอฟริกาวิกฤตมาก มีคนตายไป ห้าพัน คนแล้ว เราก็โอ้โหฮือฮากัน แล้วถ้าเกิดว่าบอกเกิดโรคระบาด แล้วในแอฟริกาที่เดียวเนี่ยมีคนตายไปร้อยกว่าล้านคนแล้ว เราคิดว่ายังไงเนี่ย แล้วจีนตายไปครึ่งประเทศเนี่ย ปัจจุบันจีน หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านคน ถ้ามีโรคระบาดคนจีนตายไป หกเจ็ดร้อย ล้านคนเนี่ย เราว่าอะไรเกิดขึ้น นึกถึงบ้านเราก็แล้วกัน เกิดในประเทศไทยมีโรคระบาด คนไทยตายไป สามสิบ ล้านคนนะ โอ้โห มันน่ากลัวยิ่งกว่า Killing Field อีกนะ เราบอกเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย สองล้านคนดูแล้วน่ากลัวมาก ไอ้เจ้าเชื้อโรคตัวเล็กๆเนี่ย โหดกว่าอีกนะ น่ากลัวยิ่งกว่านั้น พอประชากรจีนตายไปเกือบครึ่งประเทศเท่านั้นเอง พลานุภาพของอาณาจักรเนี่ย หวบเลย ไร่นาถูกทิ้งรกร้าง ตามเมืองต่างๆ บางเมืองนี่ล้างไปเลยนะ คนกลัวหนีออกจากเมืองไปหมดเลย กลายเป็นเมืองร้าง มีแต่ตึกรามบ้านช่องไม่มีคนอยู่เลย ลมพัดมาก็มี เศษผ้าปลิวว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 ิว เหมือนกับเมืองผีสิงไปเลยนะ เพราะมันตายไปเกือบครึ่งประเทศ อาณาจักรมองโกลที่จะแผ่อำนาจออกไปเนี่ย พลังลดหวบ เพราะประชากรที่เป็นฐานหลักที่สุดเนี่ย มันหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง คราวนี้มาดูกันว่า เอ๊ะ แล้ว โรคระบาดมันเกิดจากอะไร เราจะแก้ได้อย่างไร เหตุทางหยาบๆภายนอกที่บอกว่าก็เกิดจากเชื้อโรคไง ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเรื่องสุขอนามัยให้ดี มันก็จะมีโอกาสระบาดได้ อันนี้เราก็เป็นที่รู้กันอยู่ เป็นเหตุผลทางการแพทย์ แต่เหตุผลลึกๆในระดับลึกเนี่ยนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไปเห็นเหตุทั้งหมดแล้วพบว่า เหตุจริงๆของโรคระบาดทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นมาจากเรื่องของกรรม คือถ้าเกิดเมื่อใดคนเราเนี่ยไปทำผิดศีลผิดธรรมมากๆนะ วิบากกรรมมันจะเหนี่ยวนำให้เกิดโรคประหลาดประหลาดขึ้นมาแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมากมายเลย ในสมัยก่อนที่คนเราเองยังอยู่ในศีลในธรรม โรคของมนุษย์เนี่ยมีแค่สามอย่าง หนึ่งคือ โรคแก่ มันก็ต้องแก่ค่อยๆง่อมไปนี่นะ อันที่สองคือความหิว ถ้ายังไม่ได้ทานข้าวเลยเวลาไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยชักหิวแล้วล่ะ นี่โรคอย่างที่สอง แล้วโรคอย่างที่สามก็คือความอยาก บางทีก็อยากจะ ไปทานอะไรอร่อยๆบ้างไม่ถึงกับหิวหรอกแต่ว่าอยากทานน่ะหรืออยากได้นั่นได้นี่บ้างเนี่ย ก็รู้สึกว่าพออยากได้แล้วยังไม่ได้เนี่ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะยังไม่ได้สมอยาก นี่มีโรคแค่สามอย่าง โรคหวัดยังไม่มีเลยนะ ปวดหัวปวดท้องต่างๆไม่มีไม่ต้องไปพูดถึงโรคระบาดหรอกเออถ้าเกิดยุคปัจจุบัน เหลือโรคแค่สามโรคนี้เนี่ย น่าจะดีเหมือนกันนะก่อนอื่นเนี่ยโรงพยาบาลต้องเรียกว่าปิดก่อนเลย <laughs> เพราะว่าหมอตกงานหมดไม่มีคนไข้มาเลย ไม่ต้องเรียนแล้วหมอไม่ต้องเรียนเอ่อพยาบาลแล้วเนี่ยบริษัทยานี่ก็เลิกกิจการไปทำอย่างอื่นแทนได้เพราะว่าคนไม่ป่วยเลยมีก็แค่โรคความแก่นะ ความหิวแล้วก็ความอยากเท่านั้นเอง แต่ต่อมาเมื่อมนุษย์เนี่ยมีกิเลสหนาปัญญาหยาบขึ้น แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ควร เช่นพอเกิดความโลภอยากจะรวยมากๆพวกพราหมณ์เนี่ยก็ไปยุพระราชาให้ ทำพิธีบูชายัญ จะบูชายัญก็ต้องโอ้โหนึกละ จะต้องเอาช้างม้าวัวควายเยอะแยะเนี่ยไปฆ่า พอฆ่าเสร็จก็ต้องให้พราหมณ์เป็นคนจัดการจัดการเสร็จปั๊บทั้งหมดก็เป็นของพราหมณ์หมดนะ พราหมณ์ก็ได้สิ่งเหล่านี้มาแล้วก็เอาแก้วแหวนเงินทองต้องมาเซ่นสรวงบูชาอะไรเยอะแยะเนี่ย ผลคือพราหมณ์รวยแต่ว่าพระราชาและประชาชนเนี่ยรับบาปกรรมกันไปมากมายพอทำอย่างนี้หนักเข้าปั๊บเนี่ย พลึบเดียวเกิดโรคมาอีกเก้าสิบกว่าอย่างนะ พลึบขึ้นมาเลยเนี่ยโรคร้ายอีกเก้าสิบแปดชนิดเกิดขึ้นพร้อมกัน มันเหมือนกับอยู่ๆเกิดอีโบลาขึ้นมาเก้าสิบแปดอย่างเนี่ยพลึบ ขึ้นมาเนี่ยผู้คนก็เจ็บป่วยล้มตายกันไปเยอะแยะมากมายเพราะ ไปทำวิบากกรรมอันนี้เอาไว้ ไปทรมานสัตว์ฆ่าสัตว์มากๆเข้าเนี่ย มันก็เหนี่ยวนำโรคร้ายให้มาถึงตัวถามว่า แล้วจะแก้โรคระบาดต้องทำอย่างไร แต่โบราณนะถือเลยเนี่ย ถ้าเมื่อใด เกิดโรคระบาดขึ้นมาปั๊บ แรงๆร้ายๆปั๊บพระราชาจะนำชาวเมืองถือศีลเลยนะนุ่งขาวห่มขาว สวดมนต์นั่งสมาธิกัน อย่างในประเทศไทยก็มีสมัยรสองเกิดโรคระบาดอหิวาระบาดขึ้นมาปั๊บเนี่ย ในหลวงต้องเรียกว่าอัญเชิญพุทธรูปมาและแห่ทั้งเมืองแล้วสวดมนต์รดน้ำมนต์กันทั้งเมืองเลยนะชวนชาวเมืองเนี่ยถือศีลปฏิบัติธรรมห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันตลอดเจ็ดวันเลยเนี่ยให้เป็นพิเศษเลยเพื่อขจัดปัดเป่าให้โรคร้ายหายไป เราก็เคยเจอหนักๆอหิวาเนี่ยนะเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าห่าใช่ไหมพอบอกห่าลงปั๊บทีเดียวเนี่ยเมืองทั้งเมืองร้างเหมือนกัน ไม่รู้จะทำไงไปที่ไหนก็มีซากศพคนตายเต็มไปหมดทุกคนก็กลัวต้องอพยพทิ้งเมืองเลย แล้วก็ไปสร้างเมืองใหม่ นั่นเป็นอย่างนั้นแต่พอทำกรุงเทพแล้วกรุงเทพเมืองใหญ่ อยู่ๆจะทิ้งเมืองไปมันทิ้งยากคนตายนะตายเยอะจริงๆเยอะขนาดที่ว่าเผาไม่ทันเลยกำลังจะเผาเอาสัปเหร่อตายไปด้วยอหิวาติดมาแล้วก็ตายไปอีกอหิวามันเร็วอะ สมัยรอสองรอสามต้นรัตนโกสินทร์นี่เองนะ ยังเคยเกิดภาวะอย่างนี้เลย แล้วในหลวงก็ต้องเอา วิธีปฏิบัติ ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ ทำให้ดูเป็นแบบอย่างเอามาใช้ แล้วก็ได้ผล โรคร้ายก็ค่อยๆคลี่คลายหายไป ต้นแบบนี้มาจากว่าในครั้งพุทธกาลเมืองไผ่สาลีก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นมาอย่างหนักหน่วงเลยคนล้มตายเป็นเบือเลย สุดท้ายหมดทางทำไงดีต้องขอพึ่งพุทธานุภาพ จึงมากราบทูลขอพระเจ้าพิมพิสารที่กรุงราชคฤห์ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นี่ ว่าขออาราธนาพระพุทธเจ้าไปโปรดชาวเมืองไผ่สาลีด้วยเถิด เพราะเชื่อว่าด้วยบารมีพระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จไปถึงโลกมันต้องหายหมดแน่ พระเจ้าพิมพิสารบอกให้ไปขอพระพุทธเจ้าเองเพราะท่านเอง ไม่สามารถที่จะไปบอกพระพุทธเจ้าให้ทำนั่นทำนี่ได้สุดแท้แต่ ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ประสงค์อย่างใดชาวเมืองไผ่สาลีก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์สอดข่ายพยานดูเออ เห็นว่าถึงเวลาที่ วิบากกรรมของชาวเมืองไผ่สาลีควรจะหมดได้แล้ว พระองค์ก็รับแล้วพาพระภิกษุห้าร้อยรูปเสด็จไปพระเจ้าพิมพิสารไปส่งจนถึงกลางแม่น้ำคงคานะลุยน้ำไปถึงคอนะอาราธนาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ขึ้นเรือแต่พระราชาแสดงความเคารพไม่ขึ้นเรือด้วยลุยน้ำไปส่งถึงคอนะ พระราชาอำมาตย์ของฝั่งเมืองไผ่สาลีลุยน้ำมารับตรงจุดที่น้ำลึกถึงคอเนี่ยแล้วค่อยๆขึ้นฝั่งไป เนี่ยให้ความเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ขนาดนี้ เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยโปรยด้วยดอกไม้หลากสีเนี่ยนะสูงเสมอเข่าเลยนะ ที่เราเองโปรยดอกดาวรวยรับพระธุดงค์เนี่ยต้องถือว่ายัง basic basic นะสมัยก่อนเขาเอาถึงเข่าเลยเนี่ยแล้วก็ตั้งธงทิวริ้วธงแผ่นผ้าธงประตักธงชัยต่างๆตลอดทางเลยเพื่อแสดงความเคารพพระรัตนตรัย เขาขนาดนั้นก็เลยนะพุทธเจ้าไปถึงปั๊บเนี่ยฝนโบกขรพรรษก็ตกพัดพาเอาสิ่งสกปรกซากศพทั้งหลายเนี่ยออกจากเมืองไปหมดเลย ภูมิภาคภาคพื้นก็สะอาดสะอ้าน แล้วพระองค์ก็ประทานบาตรให้พระอานนท์ ใส่น้ำแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์บท รัตนสูตร สวดพระปริตรรัตนสูตรเสร็จปั๊บเนี่ยพระอานนท์ก็เอาน้ำนี้ไปรด ในที่ต่างๆอมนุษย์อะไรทั้งหลายหนีหมดเลย เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอมนุษย์ก็ยิ่งกลัวยิ่งหนีกันหมดเรียกว่าหนีทางประตูไม่ทันทลายกำแพงหนีไปเลยเนี่ย ก็ทั้งโรคร้ายทั้งสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยก็หายไปจากเมืองไผ่สาลีความสว่างไสวความสงบสุขก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นจริงๆน่าลองนะ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะยอมร่วมใจกันหรือเปล่า ชวนในแอฟริกาตะวันตกที่อีโบลากำลังระบาดเนี่ยบอกให้ทุกคนเนี่ยนะสวดมนต์ นั่งสมาธิถือศีลขอศีลห้านี่แหละกันทั้งเมืองเลยแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ไปเจริญ พระปริตรเนี่ยรัตนสูตรลดน้ำมนต์ทั้งเมืองถ้าอีโบลาสงบไปได้นะโอ้โหคงจะเป็นข่าวเกลียวกราวเพราะทั้งโลกกำลังเป็นห่วงกันมากเลยใช่ไหม มีใครสามารถไปพูดคุยกับชาวแอฟริกาได้ไหมเอ่ยถ้าได้แล้วก็น่าลองทีเดียวแหละ จะเป็นวิธีการแก้ที่ชะงัดยิ่งกว่าอย่างอื่นๆทั้งหมดเลยเนี่ย บริษัทยากำลังขมักเขม้นคิดวัคซีนป้องกันอีโบลาก็ยังไม่ทันจะสำเร็จเลย แต่ว่าสูตรสำเร็จในการแก้ปัญหาถึงแก่นเลยเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วพวกเราแต่ละคนนะ ถ้าหากรู้สึกกังวลเดี๋ยวนี้การเดินทางไปกว้างดีใช่ไหม เอ๊ะจะมีใครไปเดินทางถึงแอฟริกาแล้วก็ไปติดโรคมาระบาดประเทศไทยหรือเปล่า อีกหน่อยเราจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยหรือเราเองต้องขึ้นเครื่องบินไม่รู้ในเครื่องบินมีใครที่ไปติดเชื้อมาแต่ยังไม่แสดงออกมีไหมเพราะว่าระยะฟักตัวมัน สองถึงยี่สิบเอ็ด วันน่ะอาจจะติดเชื้อมาแล้วนะกำลังฟักตัวยังไม่แสดงอาการก็เป็นไปได้ถ้าเราไม่สบายใจนะ ให้รักษาศีลห้าให้มั่นคง เป็นพิเศษเลย ตั้งใจสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาทุกวันเราปลอดภัย โรคระบาดจะเกิดเกิดกับคนอื่นไม่เกี่ยวกับเราไม่มีความเกี่ยวข้องไม่มาระบาดถึงตัวเราแล้วเราก็ไปถึงไหนก็ใจสบายร่างกายแข็งแรงผ่องแผ้วดีไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ตั้งใจทำแล้วให้แข็งแรงปลอดภัยกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะ เจริญพร